กับบอนกระดาษก้านดำฟอร์มแบบนี้นะหนึ่งพันหนึ่งร้อยถือว่าโอ้โหคุ้มมากคุ้มจุกๆเลยนะ สำหรับบอนกระดาษก้านดำนะครับไซส์นี้ ต้องมีนะพันสามไม่รวมส่งนะแต่เราเอาหนึ่งพันหนึ่งร้อยพอนะครับ มาดูโชคเก้าชั้นไซส์เล็กๆกันบ้างนะครับ นี่นะ ด่างมาเบิ้ลด่างหินอ่อนกระถางนี้นะครับ ฟอร์มแบบนี้คือรอดตายรอดตายค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับกับโชคเก้าชั้นด่างหินอ่อนต้นนี้ผมขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีท่านไหนสนใจไหมเอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทโชคเก้าชั้น ด่างแล้วนะครับตัวนี้คือไม้เมล็ดนะครับต้องบอกไว้เลยนะแต่ฟอร์มนี้คือรอดตายแน่นอนนะ รอดตายแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ มาดูมาดูแคคตัสกันมั่งแคคตัสกันมั่งครับแคคตัสนี่นะครับยิมโนขึ้นเสา กราฟแบบนี้เอาไปเลี้ยงเท่ๆเก๋ๆไปใส่กระถางสวยๆเลิศๆเอานะ ก็ใครที่อยากได้นะครับกระถางนี้ผมขอที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับนี่นะครับยิมโนลายดีๆแบบนี้กระถางนี้หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ มาดูเสน่ห์จันทร์ นาคกันมั่งครับโอ้โหฟอร์มแบบนี้ ฟอร์มแบบนี้สีแบบนี้คือสวยมากนะ สวยจริงๆฟอร์มดีมากนะครับนี่แล้วดูสีนาคนะ ชัดเจนมากเลยใครอยากได้กระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูนี่นี่ขันหมาก เอ่อขันหมากราชาหรือขันหมากเศรษฐีนะผมก็เรียกนี่นะครับแต่ตัวนี้คือตัวเขียวเนาะ ซึ่งเขาเรียกว่ามรกตนะ นี่นะครับเป็นตัวเขียวนะครับเป็นตัวเขียวก้านใบจะเป็น กระดูกใบจะออกสีชมพูนะแล้วก็เอ่อ ไอ้ก้านใบสีชมพูกระดูกใบก็จะออกสีชมพูนะครับแล้ว ไม้ถ้าไปเลี้ยงในแดดที่เหมาะสมนะตัวนี้พื้นสีเขียวตัวนี้จะเขียวเข้มขึ้นกว่านี้อีกนะครับบอกเลยเกิดท่านไหนที่อยากได้วันนี้ผมขอกระถางนี้นะครับที่ราคาหนึ่งร้อยบาทพอ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับกับขันหมากเศรษฐีมรกตต้นนี้หนึ่งร้อยเท่านั้นนะ มาดูข่าด่างๆต้นใหญ่ๆกันอีกสักหนึ่งกระถางแล้วกัน นี่เลยนี่เลยพร้อมโตๆแบบนี้ใครที่อยากได้ต้นนี้ผมขอที่ราคา หนึ่งร้อยบาทพอครับ หนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับหรือ พ่อจ๋าแม่จ๋านะครับหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาดูและเกิดชอบต้นไหนนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ขอสวัสดีครับคุณจิตตมัยขอบคุณครับสำหรับคอมเมนต์ เข้ามาทักทายกันนะครับเป็น ท่านผู้ชมเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักมากครับที่น่ารักของเราจริงๆ มาดูตัวนี้ครับเป็นอโกนิมาขันหมากเศรษฐีเหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวแดงนะครับซึ่งเขาน่าจะเรียกว่าอมรินทร์หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ แดงแป๊ดอย่างนี้เลยนะตัดกับสีกระดูกที่เป็นแบบสีชมพูนะเรื่อๆแบบโอ้โหสวยมากนะ ใครที่อยากได้กระถางนี้นะครับนี่เลยจากราคาพันกว่าบาทนะปกติไซส์ไม้หายากไซส์นี้เขาขายกันหลักพันนะครับแต่วันนี้ใครอยากได้ผมขอที่ราคาเก้าร้อยบาทพอ เก้าร้อยบาทพอนะครับสวยๆกันแบบนี้เลยนะ มาดูไม้บ้านๆก็ขึ้นไปเยอะแล้วนะเดี๋ยวมาดูไม้ตัว ที่มันแบบท็อปๆกันบ้างนะครับเนาะ นี่นี่นี่ เวนติไอด่างนะครับเป็นพืชในตระกูลอโลคาเซียนะครับนี่คือใบล่าสุดนะ นี่นะผมให้ดูใบล่าสุดด่างสวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วใบอื่นก็คือมันติดด่างนะครับมันติดด่างทุกใบต้องบอกอย่างนี้เลยติดด่างทุกใบนะครับเพียงแต่ว่ามันด่างไม่ได้เยอะเพราะว่าไม้มันพอมันจะมาด่างสวยก็เมื่อต่อเมื่อที่เขาแข็งแรงแล้วนะเขากล้าเปิดเผยลายเขาแล้วนะใครที่อยากได้นะครับวันนี้ ผมขอที่ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทพอครับเวนติไอด่างต้นนี้สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะครับมา นี่นะครับสวยนะสวยสวยนะไม้ มีจำนวนน้อยอยู่นะครับสำหรับเวนติไอด่างนะครับบอกเลย ไหนๆก็ขึ้นอโลคาเซียแล้วมาต่ออโลคาเซียกันอีกสักหนึ่งตัวนะครับ นี่ ก็คือฝายเด็กด่างนะครับนี่ผมให้ดูนี่คือใบล่าสุดโอ้โห นี่ใบล่าสุดนะด่างสวยมากนะ ด่างสวยจัดๆเลยนะด่างดีๆสวยๆทุกใบเลยนะครับไซส์นี้เกิดท่านไหนที่อยากได้ผมขอที่ราคา เก้าร้อยบาทครับฝายเด็กขอที่ราคาเก้าร้อยบาท ฟอร์มนี้นะครับลายสวยๆแบบนี้เก้าร้อยบาทพอครับ เดี๋ยวนะผมอ่ะมาอโลคาเซียกันต่อเลยแล้วกันขอเป็นอโลคาเซียกันไปนะครับนี่บอนกระดาษก้านดำด่างนะครับ ด่างฮับฮับสวยๆกันที่แบบนี้เลยเกิดท่านไหนที่อยากได้วันนี้ผมขอที่ราคานะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทพอ กับบอนกระดาษก้านดำฟอร์มแบบนี้นะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถือว่าโอ้โหคุ้มมากคุ้มจุกๆเลยนะ สำหรับบอนกระดาษก้านดำนะครับไซส์นี้ต้องมีนะ พันสามร้อย ไม่รวมส่งนะแต่เราเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อย พอนะครับ นะมาขึ้นอโลคาเซียกันก็ขอต่อเป็นอโลคาเซียยาวๆเลยแล้วกันเนาะ เป็นว่านนางกวักและการเป็นนางกวักนะครับหรือกวักใบโพนี่ตัวนี้คือนางกวักด่างขาวอัลโบนะครับโอ้โห นี่นะครับคือด่างทุกใบนะ นี่นะครับด่างทุกใบนะเห็นไหมนี่รอยด่างเขานะนี่ใบล่าสุดนะโอ้เปิดมา ฮาร์ปเลยจ้ะ สวัสดีครับบ้านสวนลุงมณีขอบคุณมากครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคอมเมนต์นะครับทักทายกันนะครับขอบคุณมากๆครับเป็นกำลังใจให้เรา อย่างดีเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ทักทายนะครับ นี่นะครับนี่ใบใหม่แทงออกมาแล้วนะครับนี่นะ นี่นะครับเป็นหลอดอยู่เนาะ ผมใส่แว่นหน่อยสิ เหมือนจะด่างมาเทพเลยนะ อ่าฟอร์มนี้ฟอร์มนี้เกิดท่านไหนที่อยากได้นะครับกวักใบโพนะครับว่านนางกวักด่างขาวนะ เอาโบนะ ผมขอที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มไหมผมว่าโคตรคุ้มนะอย่างคุ้มเลยนะครับเนี่ยคุ้มจัดๆนะกวักใบโพด่างขาวเอาโบสามใบหนึ่งหลอดด่างทุกใบด่างดีเชื้อด่างดีเชื้อด่างเสถียรเสถียรแบบนี้นะครับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผมบอกเลยว่าราคามันดีมากเลยนะ ก็มาดูกันอีกตัวหนึ่งโอ้โหนี่คือ ว่านนางกวักนะครับด่างทองตัวท็อปตัวแรของสายเลยนะครับสูสีกันเลยนะกับด่างขาวอัลโบเมื่อกี้นะ นี่นะครับใบล่าสุด โอ้ย ดูลายนะยังโหดเลยนะ อ่าใครที่สนใจกระถางนี้ ผมขอที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทจะได้ไหมจ๊ะ นี่นะตัวนี้คือตัวท็อปท็อปของสาย ว่านนางกวักเลยนะ ด่างทองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะ ด่างขาวอัลโบผมขอที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็พอ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมมาดูนี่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  เอ่อ กวักพระพรหมป่าด่างมาเบิ้ลโอ้โหนี่คือ ใบถูก ภรรยาผมแงบไปหมดแล้ว <laughs> มันเป็นใบเหมือนกับมันขึ้นมาตอนเราแยกหน่อนะครับตอนที่แยกหน่อเนาะแล้วก็คือพอมันไอ้นี่เกิดขึ้นมาใบใหม่เนาะมันก็ มีเหี่ยวมีเฉามีตำหนิเนาะโดนแงบไปด้วยกันไกลหมดเลยเหลือเพียงใบเดียวใบนี้แต่ว่าไม้ไม่ต้องกลัวครับรากเดินดีแน่นอนนะเรารับประกันเลยนะเรื่องความแข็งแรงนะครับเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับผมขอที่สามร้อยเก้าสิบบาท เอาสามร้อยเก้าสิบบาทลายนี้นี่คือลายบนหัวตารางนะครับบอกเลยด่างหินอ่อนนะครับในสายของกวักพระพรหมนะ